สวัสดีคนดูทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม ICMac นะครับ เรากลับมากันในเกม FreeFire อีกรอบแล้วนะครับผมเนาะซึ่งถามว่าเอ๊ะ เห็นในกล้องทุกคนน่าจะพอเห็นกันแล้วล่ะเอ๊ะทำไมเปิดคลิปมาเป็นมือถือวะ แน่นอนครับวันนี้เราจะมาทำคลิป 1-1 กับอลิสนะครับ ซึ่งรอบที่แล้วเนี่ยผมได้เล่นในคอมแล้วผมก็ชนะไปเนาะแล้วก็รอบนี้ว่าจะมาท้าอีกรอบนะครับ ซึ่ง ถ้าเรามาเล่นในคอมเนี่ยมันก็จะเป็นการเอาเปรียบเกินไปนะครับ ผมก็เลยโอเคอะมาเล่นในมือถือแล้วกันจะได้แบบเท่าเทียมกันหน่อย แต่ต้องขอพูดไว้ก่อนเลยนะว่าผมไม่ได้จับมือถือมาแบบโคตรจะนานนะครับ แบบปีนึงแบบจับอยู่ครั้งเดียวก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้เล่นเลยนะ แต่ว่าอลิสเนี่ยจับอยู่แทบทุกวันนะครับ มารอดูกันว่าผมเนี่ยจะไหวกับอลิสหรือเปล่านะครับเกมนี้ ซึ่ง การแข่งแบบนี้แน่นอนอยู่แล้วว่ามันต้องมีการ ลงโทษกันอยู่แล้วนะครับ คนที่แพ้เนี่ยก็ต้องมีบทลงโทษแน่นอนนะครับ บทลงโทษคืออะไร มาเดี๋ยวอย่างแรกไปดูอลิสก่อนนะผมจะเปิดกล้องอลิสขึ้นมานะครับไหนขอเสียงหน่อยเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนๆครับสิ้นสุดการรอคอยแล้วสำหรับ Garena Free Fire Max ตัวใหม่ล่าสุดกับการอัปเดต patch ที่สมจริงภาพที่ทุกๆคนต้องร้องว้าวมิติใหม่กับเกม Free Fire ที่ทุกๆคนรอคอย เริ่มเปิดลงทะเบียนแล้ววันนี้ล่วงหน้า เตรียมดื่มด่ำกับบรรยากาศด้วยเอฟเฟกต์พิเศษที่น่าทึ่งตระการตาแบบสุดๆที่คุณจะตราตรึงในหัวใจตลอดไป เปิดลงทะเบียนแล้วพร้อมกันทั่วประเทศ ติดตามข้อมูลได้ที่เพจ Garena Free Fire Thailand และ YouTube Garena Free Fire Thailand งานนี้ครับน้องๆสำหรับใครก็ตามที่ลงทะเบียนล่วงหน้ายังมีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลมากมายกับการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการของ Free Fire Max โอ้โห งานนี้บอกเลยชวนเพื่อนๆ มาเตรียมร่วมลงสนามรบ และสนุกไปกับ map ใหม่ของเราใน Garena Free Fire Max เปิดตำนานที่ทุกๆคนรอคอย ร่วมสนุกไปกับปาร์ตี้แม่มดสาวเคียวโมโคถือโชว์หน้าล็อบบี้แบบนี้อีกหนึ่งไอเทมที่คุณพลาดไม่ได้ 26 กันยายน ถึง 3 ตุลาคมนี้ รอบนี้รอบเดียว 7 วันเท่านั้นกับ skin ice wall skin เคียว และกล่องรวมใจ 3 skin สุดเท่จัดหนักจัดเต็มกับ Garena Free Fire Thailand
ดีครับ
นี่ ขึ้นมาแล้ว บทลงโทษคืออะไร
สวัสดีครับ
วันนี้บทลงโทษคืออะไรถ้าเรา
บทลงโทษก็คือกินใครที่แพ้กินมะนาวนี่ มะนาวแล้วก็ เขียนเอาอะไรปากกาสีแดงเขียนใส่หน้าผากว่า loser loser แปลว่าขี้แพ้ค่ะ
ก็คือบทลงโทษนะครับ สรุปสั้นๆเลยก็คือมีมะนาวนะครับหนึ่งแล้วก็คนแพ้ต้องเขียน คำว่าแพ้เนี่ยไว้ที่หน้าผากนะครับ เป็นก็คือเขียนเป็น
ใช่
loser นั่นเองนะครับมาเดี๋ยวผมจะเข้าไปที่สร้างห้องเลยแล้วกัน เราจะแบบไม่ลีลาเลยนะครับอ่ะไปเลย ไม่รีรอรอรีลีลาแต่ดังใหญ่
ไม่ลีลา
เราจะเชิญอลิสเข้ามาเลย ซึ่งผมได้สลับ ID กันเล่นด้วยนะตอนนี้ ซึ่งผมสร้างห้องไว้เนี่ยเล่นแค่4 win นะครับ ใครที่ถึง4 win ก่อนเนี่ย ก็จะเป็นฝ่ายชนะไปเลยเนาะซึ่งแบบ
ใช่
ง่ายๆเลยแล้วกันคือแบบไม่ต้องยิงเยอะครับ คือ4 win ก็ชนะเลย แล้วก็คนที่แพ้เนี่ยก็จะพูด
ใช่แล้ว
ก็จะลงโทษเหมือนข้างคลิปข้างต้นคลิปเลยนะก็คือกินมะนาวนะครับเขียนคำว่าไอ้ขี้แพ้นะครับ บนหน้าผากนะ
ใช่แล้ว
<laughs> เอาเป็นว่าบทลงโทษแบบว่าเล็กๆน้อยๆแล้วกันแบบน่ารักน่ารักนะครับ
<coughs>
มา ซึ่ง
จุกจิกจุกจิก
ตอนนี้ผมกำลังมีปัญหากับท่าเล่นแบบโคตรๆนะครับ คือแบบ
<coughs>
มันแบบไอ้ที่ตั้งกล้องอ่ะมันบังนะครับมันบัง ผมอยากถ่ายมือให้คนดูดูแบบชัดๆแต่ว่า
อ้างหรือเปล่าคะ
แม่งบังอ่ะเราก็เล่นยากมากเลยไป
หืม
แต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้น่าจะดีขึ้นทุกกว่าละกว่าเดิมละ
<laughs> โอ้โห
ว้าดิวัดสุด
โอเค โอเค
วัดดีวัดดีวัดสุดเหรอ <laughs> ลืมบอกไปนะครับว่าผมไม่ได้เปิดเสียงเล่นนะซึ่งผมก็บอกอลิสเรียบร้อยแล้วว่าให้ปิดเสียงเล่นเหมือนกันเพื่อเป็นการยุติธรรมต่อกันทั้งคู่นะครับไม่มีใครได้เปรียบเนาะก็คือ ปิดเสียงเล่นแล้วเราก็ใช้จิตสัมผัสนะครับ <laughs> ในการเล่นกัน ก็คือเห็นแค่ตัวใครวิ่งออกมาหน้าหลังก็คือตายได้ง่ายๆเลยนะตอนเนี้ย ใช้จิตสัมผัสเล่นอย่างเดียวอะมาว่ะเกมแรกผมมาละอีกแค่3 วินครับ
ไอ้เขาไม่มีไอวอลเธอเขาไม่มีไอวอล เขาซื้อไอวอลไม่ได้ทำไงอ่ะ
มาซื้อให้ถ้าบอกช้ากว่านี้นี่คือเรียบร้อยแล้วนะดูปะ เกือบละ ครับตอนนี้ผมนำเกมแรกครับเหลืออลิสครับยังไงครับอลิสจะทำยังไงครับจะแพ้หรือเปล่า
อลิสก็จะมาเอาไอวอลก่อนอย่างแรกครับ
จะกลายเป็น ไอ้ขี้แพ้เวอร์ชัน2หรือเปล่าเพราะตอนแรกอะผมชนะคือคลิปก่อน
โอ้ไม่ได้อ่ะครั้งแรกตอนนั้นหน้าขาวใช่ไหมตอนนั้นอ่ะ
คือคลิปก่อนนะที่ผมชนะใช่ที่ผมชนะแป๊บนึงดิไปไกลๆก่อนดิ เริ่มใหม่ก็คือที่
ไปอยู่ครับไปอยู่ครับ
ผมชนะเกมแรกอะคือผมเล่นในคอมไงแล้วทีเนี้ยลิศก็บอกโอ้ขี้โกงไงเล่นในคอมอะไรอย่างเงี้ยผมก็โอ้โหได้ดิ EP 2ต้องมาแล้วงั้นอะก็คือแบบนี่เลย หาว่าเราแบบเล่นในคอมแล้วชนะใช่ไหมก็เลยจัดโทรศัพท์เลยแล้วกันงั้นอะถ้าแพ้ทีนี้ก็ไม่มีข้ออ้างแล้วนะครับ
ก็จะ
ว่าเล่นในคอมเล่นในมือถือ
คนแพ้ก็ต้องรับกรรมไป
다시는 절 내 것이라고 부르지 마세요.
เอ้ยเชี่ย
내 사람이라 부를까?
ถ่ายกล้องบางอย่าง ผมลืมไปนะว่าผมไม่ได้เล่นแบบเชิงหนาเชิงตึงนะครับ
ก็หัวจะกดโคโน่แต่ไม่ทันน่ะ
ยิ งอย่างมั่วเมื่อกี้อย่างฮาเลยแม่ง กดเต็มแม็กก็บอกเลย
กดเออกดค้างอ่ะเออ
เป็นไงล่ะสายไฮไลท์เวลาสายไฮไลท์ต้องตกตะลึงกับคลิปนี้ผมบอกเลย
จริงเป็นไงกดค้างแบบสะบัดหน้าจอ
ไฮไลท์ ก็ดูดิครับก็ดูเอาแล้วกันนะครับสายไฮไลท์ต้องตะลึงอ่ะ <laughs> คือเอาตรงๆนะตอนเนี้ยเอาตรงๆนะคือ
พี่คะ เขาไม่ยอมแพ้ไปหรอกนะ
เอาตรงๆนะคือตอนเนี้ยผมอ่ะกดปุ่มยิงอ่ะให้โดนก่อนนะครับก่อนที่จะไปยิงหัวเพราะว่าผมไม่ได้แตะเลยนะมือถืออ่ะ กดยิง <laughs> กดปุ่มยิงโดนเลยก็บุญหัวแล้วนะตอนเนี้ย เข้ามาดูกันนะครับ กดตัวอย่างเดียวครับไม่อ่อนให้ด้วยครับเพราะผมไม่อยากแพ้ครับ
มาลงที่เดิมนะเธอนะ
ถ้าผมแพ้ผมจะโดนทำโทษนะครับถ้ามันไม่มี
เขาก็ไม่อยากแพ้เหมือนกัน
นี่อยู่ไหนเอายัง
เอาเลยเอาเลยพร้อม พร้อมบวก
เฮ้ยติดหัวน่ะ
โอ้โอ้
ICMac จะไม่สนโลกและโลกไม่ต้องมาสน ICMac อ้าวเดี๋ยวไปยิงมือ
ไม่ทันเรื่องหัวร้อนแล้วเออบอกหมดแล้ว
<laughs> เอาดีเอาดีเอาดี ICMac เอาจริงว่ะ ICMac เอาเยอะว่ะบอกเลย
เธอเริ่มใหม่ได้ไหมโอ้ยไปอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ครับนอนแพ้ก็คือแพ้ครับ ไม่มีข้ออ้างใดๆใดๆทั้งสิ้นนะครับ
อะไรวะ ที่รักเธอโกงเธอขี้โกง
มาวะ ผมเริ่มมาแล้วถ้าเล่นผมเริ่มดีแล้วมาดิเอาเชี่ยแล้วไปเปิดขอโทษโอ้จบเลยสภาพ
เย่เย่เย่เสียคนโนฟร
ยังเอ้ย
ี ไว้ไว้
ไปโดนโทโน่ไม่เป็นไรต่อให้หน่อยแล้วกัน 3-0 แล้วไม่อยากยิงเยอะครับ
โอ้
เดี๋ยวมันจะเสียความเป็นแบบว่า ให้เกียรติเขาหน่อยเขาเล่นมาตั้งหลายปีนะครับมันไปยิงเขาแล้วครับเนี่ยหมดกับใจ
ดูดิดูดิดูขิงดูขิง
จะหมดกำลังใจเล่นขึ้นมาทำไงดี
ดูขิงดูขิงแต่ละอย่าง
ก็ไม่อยากจะไปตัดกำลังใจคนเล่นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าก็
ดูดิอลิจะไม่ใช้ไอ้วอลเลยอะ
เชี่ยเอาไปไหนแล้ว เข้ามาดิคิดว่าไม่ใช้ได้ เอาดิมาดิมาดิว้าว เอาดิ
ไปเอาใหม่ไป
เอาดิแก้ว
ไม่เอาอย่างน้อยเขาชนะเกมหนึ่งก็ได้
โอเค เฮีย บอกเลยอยากหาบอกเลย
<laughs> เอาไม่เอาไม่เอา4-1แบบนี้ ให้เขาได้ชนะบ้างก็ไม่ได้หรอ
มาดูเล่นอะไรฮะ4-0แล้วลิกู
กีฬา ได้ไหมเอาไหม
ว่าดี ไม่มีครับไม่เอาไปครับแพ้ก็คือแพ้ครับคนแพ้ก็คือแพ้ครับ
เออแพ้ก็แพ้ก็ได้
ไป ไป คือก็อย่างที่เราพูดไว้ต้นข้างต้นนะว่าคนแพ้ก็คือคนแพ้นะครับไม่มีสิทธิ์อ้างใดๆทั้งสิ้นนะครับ
กินเดี๋ยวเขาจะไปเขียนหน้าก่อน
ไปครับมุมกล้องก่อน
ไป
มาทุกคนน่าจะได้เวลาอันสมควรกันแล้วนะครับซึ่ง <laughs> อย่างที่เราพูดไว้ข้างต้นนะครับใครที่แพ้นะก็จะต้องโดนทำโทษนะครับด้วยการที่กินมะนาวนะครับกับเขียนหน้าผากนะครับว่าไอ้ขี้แพ้นะครับไว้กลางหน้าผากเลยเนาะซึ่งตอนนี้ลิศก็ได้ ใช่กดผิดซึ่งอันนี้ก็ได้อันนี้ไว้เรียบร้อยแล้วมาขยายกล้องขึ้นก่อนอ่ะ ไปไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเร็วๆเลย จัดไปชิ้นแรกเลย คนแพ้ก็ต้องทำตามนะครับไม่มีสิทธิ์พูดนะ ก็ใครที่อยากให้มีคลิปแบบนี้อีกก็อย่าลืม คอมเมนต์กันมาได้นะครับทุกคน เพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะมี EP ต่อไปก็ได้นะครับที่ บางทีอลิสแบบอยากจะแก้มือไงอยากเอาคืนไงอยากเห็นผมโดนทำโทษบ้างอย่างเงี้ยอาจจะไปซ้อมเล่น
4-0น่ะ
อาจจะไปซุ่มเล่นมาแล้วก็มาท้าผมคืนนะครับอาจจะมี ก็มารอดูกัน
อันนี้อันที่สองแล้วนะครับอันนี้อันที่สองแล้วนะ
ไปกินเลย
อืม แต่ไม่ทำอีกแล้วครับ
อ่ะเดี๋ยว
จะไม่ท้ายอีกแล้วครับ
<laughs>
โอเคกินแล้ว
กี่ชิ้นละ 2ชิ้นเหรอเอาอีกชิ้นนึงไปชิ้นนึงไปชิ้นที่ 3ชิ้นที่3
เปรี้ยวมากเลย สองชิ้นแล้วครับ
3ชิ้นไป เน็ตค้าง
อืม
เน็ตผมค้างอีกใช่
โอเคนะ
โอเคอ่ะน่าจะ
ทำชิ้นแล้ว
เน็ตมันไม่ค่อยดีนะช่างมัน ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากแล้วสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยแล้วก็ใครที่อยากให้ทำคลิปแนวนี้อีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description กันได้นะครับเนาะผมว่า EP 3ต้องมานี่ต้องแก้มือนะครับผมต้องโดนทำโทษบ้างแหละ EP หน้าจริงๆ <laughs> ไปขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับ